ก็สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่กำลังรับชมช่อง BNT Siripong ครับผม วันนี้ครับก็ได้ฤกษ์ได้ยามครับ จะทำการดีดพิมพ์เสาครับ ตั้งพิมพ์เสาใหม่ ก็ตามที่ผู้ใช้ YouTube ชื่อ เดะดอหอปอแปนะครับ อ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับผม เขาสอบถามว่าอยากไป ดูวิธีการตั้งแบบเสานะครับ ก็พอดีผมก็ ว่าจะดีดแบบขึ้นอยู่พอดีครับ ก็เลยจะ มาทำให้ทุกท่านดูครับ ตอนนี้ก็ทำการผสมปูนรอครับ ติดตามดูนะครับผม ตอนนี้ก็แช่ปูนไว้อยู่ ในนี้นะครับก็จะมีทรายแล้วก็ปูนนะครับ ใส่แค่สองอย่างครับ ก่อนที่จะไปดูการตั้งแบบนะครับ ตอนนี้ก็จะพามาดูอุปกรณ์ในการตั้งแบบก่อนนะครับ ก็มีหนึ่ง เอ่อระดับน้ำครับ ระดับน้ำ สอง เชือกครับ ไนลอน สามครับ เหล็กเส้นเหล็กเศษของเรานะครับ สี่ครับ ค้อนตี
A few minutes later.
ตอนนี้ก็เตรียมอุปกรณ์ครับ เตรียมหมอน เตรียมก้อนปูนครับ ก้อนปูนที่เราจะเอาใช้รองครับ รองใต้แบบนี้ครับ เนี่ย ใต้ฐานครับ เห็นไหม ก้อนปูนที่เราจะรองใต้ฐานครับ ตอนนี้ก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว ขนาดความยาวของก้อนปูนนะครับ ก็ ตอนนี้ผมจะทำ ดีดเสาหน้าหกเอ้ยหน้าห้าครับ หน้าห้าก็ จะใช้ความยาวก้อนปูนนะครับ อย่าให้ อย่าให้หลุดเจ็ด เจ็ดนิ้วครับ ตัวนี้ก็ได้ครับ อย่าให้มันต่ำกว่าเจ็ดนิ้ว ตัวนี้เจ็ดนิ้ว ก็โอเคครับ เพราะว่าหน้าห้าจะอยู่ประมาณตรงกลางพอดี นะครับ
A few minutes later.
ก็ได้แล้วครับก้อนปูนของเราก็อยู่ที่ประมาณสักแปดก้อนครับก็เดี๋ยวเราเอาไปวางดูครับ ต่อไปก็จะยกพิมพ์เสาขึ้นนะครับผม ก็มาดูกันครับข้างล่างมันจะมีอะไร เคยเจอนะครับยกมาเจอเจองูครับยกมาเจองูเคยมีครับ ต้องระวังครับ นี่ก็คือสภาพข้างล่างใต้พิมพ์ของเรานะครับใต้แบบเสาปกติเราก็จะยกพิมพ์นะครับดีขึ้นประมาณปีละครั้งครับ เมื่อเรายกขึ้นเสร็จแล้วนะครับต่อไปเราก็จะทำการทำความสะอาดบริเวณฐานหมอนนะครับเพราะว่าเราจะเอาปูนมาใส่ข้างล่างนะครับเราต้องทำความสะอาดก่อน ก็ทุบครับทุบข้างๆครับแต่ละบล็อกแต่ละบล็อกก็ต้องทุบออกไปเรื่อยๆครับถ้าไม่ทุบออกเราวางก้อนปูนตัวต่อไปเข้าไปมันจะตีไม่ลงนะครับมันจะไม่ได้ระดับ หลังจาก หลังจากที่เราทำความสะอาด ข้างล่างของพิมพ์นะครับฐานของพิมพ์เสร็จแล้ว เราก็จะทำการตั้งหมอนครับตั้งหัวท้ายครับโดยการเอาปูนนะครับปูนที่เราผสมไว้นะครับ มาปูลงพื้นเหมือนเหมือนเราทำการปูกระเบื้องนะครับเสร็จแล้วก็ทำการ ทำการเอาหมอนของเรานะครับวางลง แล้วก็ค่อยเคาะครับค่อยๆเคาะหาระดับ เคาะลงไปแล้วก็เอาระดับน้ำครับปลอดน้ำเรานี่แหละ วัดเข้าไป เพื่อที่จะให้ให้ได้ระดับครับ ทั้งแนวขวางและแนวตรงนะครับผม ให้มันได้ระดับครับ ข้างหลังก็ทำเหมือนกันครับอีกอีกฝั่งหนึ่งก็ทำเหมือนกันครับ อีกฝั่งหนึ่งก็ทำเหมือนกัน นะครับก็ทำการ ทำความสะอาด ปูนเสร็จแล้วนะครับก็หยอดน้ำลงไปเพื่อ ฐานข้างล่างมันซึมน้ำด้วยนะครับก็ได้ที่จะให้ปูนที่เราจะเทลงใหม่เนี่ยมาจับ จากนั้นครับก็ทำการเอาปูนนะครับลง ปูนโปะลงแล้วก็ เอาก้อนปูนของเรานะครับวางบนเหมือนเดิมเหมือนทำปูกระเบื้องเหมือนเดิมครับ ก็เคาะๆลงครับค่อยๆเคาะลงหาระดับ ระดับน้ำจับครับเอาระดับน้ำมาจับ ทั้งซ้ายทั้งขวาทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ
A few minutes later.
ก็หลังจากที่ปล่อยให้ ปูนมันเซ็ตตัวให้แห้งนะครับประมาณสัก ห้านาทีถึงสิบนาทีนะครับผม จากนั้นนะครับเราก็ต้อง มาทำการ ตอกเหล็กนะครับตอกเหล็ก ตอกเหล็กลงเพื่อที่จะเพื่อที่จะทำการดึงเชือกครับดึงเอ็นของเรานะครับ จากอีกฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งครับ ต้องทำการตอกทั้งสองฝั่งครับ ครับฝั่งนี้ก็ต้องตอกเหมือนกันครับ ตอกแล้วก็ให้ได้แนวได้แนวนะครับผม วัดระยะให้มันให้มันอยู่ในระยะที่เราจะวางนะครับ คือเสาหน้าห้าครับ เสาหน้าห้าเราก็วัดระยะให้มันได้ห้านิ้วครับ ก่อนที่เราจะทำการ ขึงเชือกนะครับ จากนั้นครับ จากนั้นก็ทำการขึงเชือกเลยครับ ขึงเชือกหาแนวครับ หาระยะ เอาเชือกไปคล้องนะครับ ดึงให้ตึงนะครับ เชือกไปคล้องบริเวณที่เราตอกเหล็กไว้ จากนั้นก็ดึงให้มันได้เป็นสองเส้นนะครับ ดึงไปดึงกลับครับ เมื่อเราขึงเชือกเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ตึงเรียบร้อยแล้วเราก็ ทำการวางฐานกลางก่อนนะครับ เพื่อที่จะหาระยะนะครับ ระยะระยะความ ห่างของเชือกนะครับ ห่างของเชือกแล้วก็ แล้วก็ฐานของเรานะครับ เราต้องวางฐานกลางก่อนนะครับ ก็เมื่อเราวางฐานกลางเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราค่อยทำการแต่งมันอีกทีหลังครับผมเพราะว่าตัวฐานกลางนี่จะเป็นตัววัดระยะครับ เป็นตัววัดระยะระหว่างเชือกกับก้อนปูนครับ ต่อไปแล้วก็จะทำการไล่ไล่วางขึ้นมาเลยนะครับผม ก็ดูจากฐานกลางครับว่าเชือกเราใกล้ถึงก้อนปูนนะครับ จากดูจากฐานกลางนะครับ เราก็ค่อยๆตอกลงครับ ค่อยๆตอก ค่อยๆเคาะลง แล้วก็สังเกตครับ สังเกต ฐานที่เราวางแล้วก็ฐานกลางนะครับ อย่าให้เชือกมันหลุดครับ อย่าให้เชือกมันอยู่ต่ำหรืออย่าให้เชือกมันอยู่สูงครับ ดูที่ฐานกลางครับ ก็หลังจากที่เราวางจนเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับผม ก็ทำการแกะเชือกเลยครับ แกะเชือกถอดหลักออกให้หมดครับ ก็หลังจากที่ถอดเชือกจนหมดแล้วนะครับผม กะให้ปูนมันเซ็ตตัวสักพักครับ ก็สักประมาณสักสามนาทีถึงห้านาทีครับ จากนั้นเราก็เอาปูนที่เหลือเรานะครับผม อัดเข้าไปบริเวณฐานครับ ทำให้ฐานมันกว้างมันใหญ่ขึ้น ปกติแล้วนี่มีฐานที่แน่นอยู่แล้วนะครับ เราเราไม่ทำแบบนี้ก็ได้ครับนะครับ อันนี้เพื่อทำให้ดูครับ เผื่อไปทำฐานตรงใหม่ที่ถมดินใหม่ เราต้องทำฐานให้มันกว้าง หรือมีอีกกรณีหนึ่งครับ เราต้องอัดก้อนปูนลงไปก่อนครับ เหมือนตอกเสาเข็มครับ อัดฐานให้มันแน่นบริเวณที่เราถมดินใหม่นะ ถ้าเราจะเอาไปวางนะครับ เมื่ออัดแน่นแล้วนะครับ เราก็จะต้องทำแบบนี้แหละครับ ก็มาทำการขยายฐานเพื่อกันทรุดครับ กันมันทรุดลง เดี๋ยวปล่อยให้มันแห้งก่อนครับ แล้วผมจะหาพามาดูตอนเอาแบบเสามาวางครับ โอเคครับ
Two thousand years later.
โอเคครับ เรามาดูการยกขึ้นตั้งใส่พิมพ์กันเลยนะครับ ตั้งใส่แล้วเราก็ต้องทำการจัดให้มันตรงครับนะครับ แล้วก็เช็คดูครับว่ามันตัวไหนมันหลุดหมอนหรือเปล่า หลุดฐานหรือเปล่า เช็คดูครับ ตัวนี้ก็เอาขึ้นให้ดูเป็นวิธีการเฉยๆนะครับผม เพราะว่าปกติแล้วนี่ก็จะไม่เอาขึ้นนะครับ เพราะว่ามันยังไม่แห้ง ก็จะขอสาธิตให้ดูก่อนนะครับ เอาขึ้นแล้วก็อีก สองสาม วันหมดแล้วครับ ถึงจะสามารถหล่อเสาเทเสาลงได้นะครับ ให้มันแห้งสนิทก่อนนะครับ โอเคครับ ทั้งหมดนี้ก็คือการตั้งแบบนะครับ ตั้งแบบพิมพ์เสาหน้าห้าครับ แบบพิมพ์ของเราก็ยาวทั้งหมดเจ็ดเมตรครับ ใช้หมอนรองประมาณ แปดถึงเก้า ก้อน ทำทีกว่านี้ก็ได้ครับ แต่ว่าพิมพ์ของผมมันเหล็กมันหนา มันไม่หย่อนครับ ถ้าพิมพ์ของใครที่มันเหล็กมันบางครับ ก็ต้องขยับหมอนเข้าไปอีกครับ ให้มันถี่ขึ้น โอเคครับ วันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ สำหรับการตั้งพิมพ์ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมช่อง BNT Siripong นะครับผม วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แหละครับผม สวัสดีครับ